สำหรับใครนะครับที่กำลังอยากเป็น Front-end Developer ในอนาคตนะครับแล้วเป็นมือใหม่อยู่นะครับกำลังมองหาโปรเจกต์ดีๆ เอาไว้สำหรับการฝึกทักษะ Front End ตรงนี้นะฮะวิดีโอนี้ครับผมมีโปรเจกต์ดีๆ 10 ตัวนะครับที่จะมาแนะนำให้ทุกคนลองเอาไปฝึกฝนกันดูได้ครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามารับชมพร้อมๆกันในวิดีโอนี้กันเลยครับผม สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ปฏิภาณ Channel นะครับวิดีโอนี้ผมจะมาแนะนำโปรเจกต์ 10 ตัวนะครับสำหรับมือใหม่ที่กำลังอยากจะเป็น Front End Developer นะครับแล้วอยากจะฝึกฝนทักษะตรงนี้นะครับไม่รู้จะเริ่มต้นจากโปรเจกต์ตัวไหนนะครับวันนี้มาดูกันนะครับว่ามีโปรเจกต์ไหนบ้างที่น่าสนใจแล้วผมเนี่ยอยากให้ทุกคนนะครับลองเอาไปฝึกฝนกันดูนั่นเองนะครับโอเคมาดูกันเลยนะครับโปรเจกต์ตัวแรกนะครับทุกคนนั่นก็คือ Notes App นั่นเองนะครับก็ตรงตามชื่อนะครับสำหรับโปรเจกต์นี้นะครับก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถบันทึก Notes นะฮะหรือว่าสิ่งที่เราเนี่ยต้องการทำในแต่ละวันได้นั่นเองนะครับก็จะเห็นว่าหน้าตาของแอปนะครับก็จะคลาสสิกมากๆนะครับ simple มากๆก็คือเราสามารถที่จะ enter note ตรงนี้นะครับอย่างเช่นอ่ะวันนี้ผมต้องการทำอะไรนะครับก็ learn HTML นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็สามารถที่จะเลือกสีของตัวข้อความได้นะครับว่าผมต้องการให้ข้อความเนี่ยเป็นสีอะไรนะครับแล้วก็ในส่วนของขนาดของข้อความตรงนี้นะครับผมก็สามารถเพิ่มได้นั่นเองนะครับผมโอเคหลังจากนั้นนะครับก็สามารถเพิ่มนะฮะกด add ไปได้เลยนะครับปึ๊บ โอเคนะครับหลังจากเรากด add เสร็จเนี่ยก็จะเห็นว่าในส่วนของ Note นะฮะที่เราเพิ่มเข้ามาเนี่ยก็จะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับซึ่งตรงนี้นะครับเราก็สามารถกด X เพื่อเป็นการลบ Note ของเราได้นั่นเองนะครับ นี่นะครับก็มาดูในส่วนของโค้ดนะครับตรงนี้ก็จะเห็นว่าจะมี 3 ส่วนหลักๆด้วยกันที่เราเนี่ยสามารถสร้างแอปตัวนี้ขึ้นมาได้นะครับนั่นก็คือ HTML CSS JavaScript นั่นเองนะครับวิธีการที่เราจะเรียนรู้ก็ง่ายๆครับทุกคนเนี่ยสามารถที่จะลองมาเขียนตามเขาได้เลยนะครับก็เริ่มจากการเขียน HTML ก่อนนะครับจากนั้นก็ตามด้วยการเขียน CSS นะฮะแล้วก็ตามด้วยการเขียน JavaScript นั่นเองนะครับโอเคนะครับซึ่งการเขียน HTML เนี่ยก็จะทำให้เรานะครับมองเห็นรูปร่างหน้าตาของโปรเจกต์ของเราของตัวแอปของเราก่อนนั่นเองนะครับแล้วก็มาใส่ความสวยงามด้วย CSS นะครับจากนั้นนะครับเราก็จะมาเขียนระบบต่างๆ ฟังก์ชันการทำงานต่างๆด้วย JavaScript นั่นเองนะครับผมโอเคนะฮะก็สามารถมาดูตามนี้ได้เลยนะครับสำหรับใครที่อยากฝึกฝนตัว Notes App ตัวนี้นะครับโปรเจกต์ที่ 2 นะครับทุกคนนั่นก็คือ To Do List นั่นเองนะครับซึ่ง To Do List เนี่ยก็จะเป็นโปรเจกต์ที่นิยมนะครับสำหรับใครที่เพิ่งเริ่มต้นเนี่ยนะครับก็จะเห็นว่าจะมีสอนกันเยอะมากนะครับในส่วนของการทำ To Do List นั่นเองนะครับซึ่ง To Do List เนี่ยก็ค่อนข้างจะคล้ายกับตัว ตัว Notes App เลยนะครับ ก็คือเราสามารถที่จะเพิ่มสิ่งที่เราต้องการทำได้นะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ อย่างเช่นอ่ะผมจะ learn JavaScript นะครับ แล้วก็สามารถ add ไปได้นะครับอ่ะตรงนี้ครับก็จะเห็นว่าเนี่ยพอ add เสร็จเราก็สามารถที่จะลบทิ้งได้นั่นเองนะครับ โอเค ตามนี้นะฮะ ซึ่งในส่วนของโค้ดก็เหมือนเดิมครับ นี่ฮะ ทุกคนสามารถที่จะเขียนตามได้เลยนะครับ ก็ดูนะครับ แต่ละส่วนว่าเขาเนี่ยมีการใช้เป็นแท็กตัวไหนนะครับ เป็น ID ตัวไหน มีการใช้ event อะไรนะครับ แล้วก็ CSS นะครับ ก็สามารถเขียนตามนี้นะฮะ ในส่วนของฟังก์ชันการทำงานครับ ซึ่งตรงนี้ผมอยากจะแนะนำทุกคนนะครับว่าถ้าทุกคนเนี่ยไม่เข้าใจฟังก์ชันตัวไหนว่ามันทำงานอย่างไรนะครับ ก็แน่นอนครับเพื่อนยามยากนั่นก็คือ Google นะครับ ทุกคนสามารถ search ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอ่ะตัว event prevent default เนี่ยหลายคนนะครับ คือทุกคนแหละนะครับ เพิ่งมาเขียนใหม่เนี่ยอาจจะสงสัยนะว่าไอ้ตัวนี้นะครับหรือตัวนี้ฟังก์ชันอะไรพวกเนี้ยมันทำงานยังไงนะครับ วิธีการก็คือนั่นแหละตามที่ผมแนะนำนะครับ Google ได้เลยนะครับผมโอเคนะครับก็นี่ฮะสำหรับตัวที่ 2 นะครับ To Do List นะฮะโปรเจกต์ที่ 3 นะครับทุกคนนั่นก็คือ Tabs Project นั่นเองนะครับโปรเจกต์ตัวนี้นะครับเราจะได้เรียนรู้เรื่องอะไรบ้างก็คือเราสามารถที่จะนี่ฮะตามนี้เลยก็คือเราจะมีแท็บนะครับที่เราสามารถกดได้อย่างเช่นอ่ะอนี้ก็คือรูปภาพทั้งหมด ถ้าผมกดเป็น nature นะครับมันก็จะมีแสดงแค่เฉพาะรูปภาพที่เกี่ยวข้องกับ nature นะครับหรือว่าในส่วนของ cars นะครับก็จะมีรถตามนี้นะครับโอเค กด all มาอีกรอบหนึ่งก็จะแสดงรูปทั้งหมดนั่นเองนะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับเราจะได้เรียนรู้เรื่องของการทำตัวนี้ด้วยครับ ซึ่งเขาจะเรียกว่า light box นั่นเองนะครับ ก็คือเวลาที่เรามีการกดรูปภาพเนี่ย มันก็จะมีการซูมให้เราเห็นภาพใหญ่นะครับ แล้วก็เราสามารถกด X ปิดทิ้งไปได้นั่นเองนะครับผม โอเคนะครับ ตามนี้นะครับ โปรเจกต์ที่ 4 นะครับทุกคนนั่นก็คือ Background Changer นั่นเองนะครับ หรือว่าเป็นโปรแกรมที่เอาไว้สำหรับการเปลี่ยนสี background ให้กับ Website ของเรานะฮะ ถ้าทุกคนเนี่ยเอาไปประยุกต์ใช้นะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ ก็มาดูกันนะครับ ตรงนี้เนี่ยทุกคนจะเห็นว่าเขาจะมีในส่วนของตัวRGB ใช่ไหมครับ แสดงให้เราดูว่าเออสีเนี่ยมันเป็นเลขอะไรนะครับ แล้วก็เราสามารถคลิกตรงนี้ได้นะครับในการเปลี่ยน background นะครับตามนี้เลยอ่ะลองมาดูอ่ะเห็นไหมครับ พอผมคลิกปุ๊บมันก็จะมีการ random นะครับ ตอนนี้เป็นสีม่วงก็จะเลขตามนี้เลยนะครับ ในส่วนของ RGB นะครับ ลองคลิกอีกรอบหนึ่งนะครับ อ่ะ ก็จะ random เป็นสีแดงนะครับ นี่นะครับ นี่ฮะ ซึ่งตรงนี้ก็สามารถเอาไปประยุกต์ใช้กับ Website ของเราได้นะ แบบหรือว่าเอาไปใช้อะไรก็ได้นะครับ ที่เราอยากจะให้ทุกคนเนี่ยคลิกแล้วก็สามารถ gen สีนะครับ จริงๆ โปรเจกต์นี้เนี่ยก็สามารถใช้เป็นตัว color generator ได้นะครับ ก็คือเป็นการ random สีขึ้นมาแบบนี้ได้นั่นเองนะครับผม โอเค ก็ตามนี้นะครับสำหรับตัว background changer นั่นเองนะครับ โปรเจกต์ที่ 5 นะครับทุกคนนั่นก็คือการทำ countdown timer นั่นเองนะครับ ก็คือจะเป็นการนับถอยหลังการ countdown นะครับ ซึ่งตรงนี้ครับใครที่มี Website นะฮะแล้วอยากจะทำการนับถอยหลังหรือว่า countdown timer เนี่ยก็สามารถลองใช้ตัวนี้นะครับไปประยุกต์ใช้ได้นั่นเองนะครับ ซึ่งเราก็สามารถเปลี่ยนระยะเวลาได้ตรงนี้นะครับ อย่างเช่นตรงเนี้ยเขามีการเซตใช่ไหมฮะก็มาดูนะครับ final date ตรงนี้นะฮะก็คือเป็นเดือนอะไรครับ มีนาคมนะครับ วันที่ 19 นะฮะปี 2022 ก็คือจะเป็นปีหน้าเลยนี่ฮะเหลือเวลาอีก 308 วัน 9 ชั่วโมงนะครับ 32 นาที วิก็ตามนี้เลยนะครับ ทีเนี้ยผมลองเปลี่ยนดูอย่างเช่น ผมจะเปลี่ยนเป็น ใกล้ๆนะครับ ก็คือตอนนี้เป็นวันที่ 14 ใช่ไหม เป็นเดือนเมษใช่ไหมฮะวันที่ 14 นะครับ ปี 2021 นะครับ แล้วก็เวลาผมจะให้มันสิ้นสุดก็คือจะเป็นเอาสัก 14 นะครับ 29 นะฮะ ตามนี้ฮะ นี่ครับ พอผมเปลี่ยนนะฮะ ก็จะเห็นว่าเหลือเวลาอีกตามนี้เลยนะครับ ก็คือ 30 กว่าวินะฮะ ซึ่งเมื่อกี้ทุกคนจะเห็นว่าถ้าเกิดว่าผมนะครับ ลองรอนะ รอจนมันแบบว่ากำหนดเวลาครบกำหนดนะครับ โอเคนะครับทุกคนนี่ก็คือหมดเวลาเรียบร้อยนะครับ ก็จะขึ้นว่า we are sorry event ended นะครับ ตรงเนี้ยเราก็สามารถเซตข้อความตามที่เราต้องการได้นะ ก็ลองเลื่อนหาดูนะครับ ใน JavaScript ไม่มีก็แสดงว่าน่าจะอยู่ที่ HTML นะครับ ก็คือน่าจะเป็นกล่องนะครับ นี่ครับ จะเป็น h1 ตัวนี้นะครับ ก็คือเราเป็นการเซตไว้ว่า ถ้าเกิดเวลามันหมดใช่ไหมฮะ ก็จะให้ขึ้น h1 ตามนี้นั่นเองนะครับ ก็จะเห็นว่าเนี่ยลองมาศึกษาตามโค้ดตามนี้ได้นะครับ ซึ่งตรงนี้ทุกคนจะเห็นว่าเขาเนี่ยมีการกำหนดคลาสเป็น alert ใช่ไหมครับ ก็มาดูเห็นไหมเวลาที่เวลาหมดเขาก็จะให้ตัวalert เนี่ย display เป็นบล็อกก็คือให้มันปรากฏออกมานั่นเองนะครับ ส่วนตัว container ตัวนี้ก็จะให้มันหายไป ก็ตามนี้นะครับ ทุกคนสามารถเอาไปประยุกต์ใช้กับ Website ของตัวเองได้นั่นเองนะครับ โปรเจกต์ที่ 6 นะครับทุกคนนั่นก็คือ GitHub Profile นะครับ จะเป็นการ search หาข้อมูล GitHub Profile ของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งโปรเจกต์เนี้ยจะเริ่มเพิ่มความยากนะครับ ความ advanced ขึ้นมานิดนึงนะครับ ก็คือเราเนี่ยจะมีการใช้ API นั่นเองนะครับ ในการดึงข้อมูลนะครับมาจาก API ตัวนี้นะครับ ก็มาดูเห็นไหมฮะว่าในส่วนของ JavaScript เนี่ยเขาจะมีการเก็บ API ก็คือจะเป็น api.github.com users นะครับ ก็จะเป็น API ของ user ที่เราเนี่ยต้องการเข้าถึง profile ของแต่ละคนนั่นเองนะครับตามนี้ครับ อย่างเช่นลองมาใช้งานดูนะครับ ผมจะเข้าถึง user ผมนะครับ ก็จะเป็น omiler นะครับ ลองกด search ดู นี่นะครับทุกคนก็จะเห็นว่ามาแล้วนะครับนี่ฮะเขาก็จะแสดงนะครับข้อมูลตามนี้เลย login นะครับ name patiphan phengpao นะครับ bio ก็ตามนี้ครับ founder of MilerDev instructor and developer นะครับโอเคนะครับ ซึ่งตรงนี้ฮะใครที่อยากจะลองฝึกเขียนนะครับ แล้วก็อยากลองทำนะครับ การดึง API นะครับ ด้วยการใช้ fetch นะครับถ้าทุกคนมาดูที่ JavaScript เนี่ย จะเห็นว่าเขาจะมีการใช้ตัว fetch ตัวนี้นะครับ ในการดึงข้อมูลจาก API ตัวนี้นั่นเองนะครับผมโอเคนะครับ แล้วก็ทำการแสดงผลนะครับข้อมูลต่างๆเนี่ยออกมาทางหน้าเว็บแบบนี้นั่นเองนะครับโอเคทุกคนก็สำหรับโปรเจกต์ตัวนี้ครับอยากให้ทุกคนเนี่ยลองเอาไปฝึกฝนกันดูนะครับ เพราะว่าเราเนี่ยจะมีการทำงานกับ API นั่นเองนะครับก็จะทำให้เราเนี่ยคุ้นเคยนะครับในเรื่องของการทำเป็นแอปพลิเคชันแบบ real world แบบของจริงนะครับก็จะเริ่มจากโปรเจกต์แบบนี้นั่นเองนะครับโปรเจกต์ที่ 7 นะครับทุกคนนั่นก็คือโปรเจกต์ Rock Paper Scissors นั่นเองนะครับ ก็ตามชื่อนะครับ เป็นเกมที่หลายคนเนี่ยน่าจะชอบเล่นกันตอนเด็กๆนะครับ นั่นก็คือค้อนกระดาษกรรไกรนั่นเองนะครับ เป่ายิงฉุบนั่นแหละนะครับ ตามนี้ครับ ก็ลองมาเล่นกันดูนะ ตรงเนี้ยมันจะมีเรานะครับ ตัวเราเองกับ AI หรือว่าคอมพิวเตอร์นะครับ ผมจะลองมาดูนะครับว่าผมจะชนะ AI หรือเปล่านะครับ ผมจะออกนะครับ เอาเป็นกระดาษ เสมอครับ it's a tie นะครับ นี่ฮะ ลองมาออกค้อน โอเค tie อีกแล้วนะครับ เสมออีกแล้ว ขอชนะชนะครับ โอเค นึกว่าจะแพ้แล้วก็ชนะนะครับทำไมไม่ถูกหวยบ้างนะครับ <laughs> โอเค มาดูกันนะครับว่าโปรเจกต์ตรงนี้ครับ ในส่วนของโค้ดเนี่ยนะครับ แน่นอนว่าในการทำโปรเจกต์ตัวเนี้ยนะครับ จะได้เรียนรู้เรื่องของพวก logic ต่างๆนะครับว่าในการที่เราจะทำการสร้างเกมแบบนี้นะครับ เป็นเกมเล็ก ๆ แบบนี้นะฮะ ใครที่สนใจเรื่องการทำเกมเนี่ยผมแนะนำเลยว่าอยากให้ศึกษาจากโปรเจกต์เล็ก ๆ แบบนี้นะครับ แล้วก็ค่อยต่อยอดไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยจะเห็นได้ว่าโค้ดก็มีเกือบ100บรรทัดนะครับ ซึ่งก็สามารถเนี่ยสร้างเกมง่ายๆ แบบนี้นะครับ เอาไว้แบบ เล่นนะครับ คนเดียวเวลาเหงาๆนะฮะ โอเคนะครับทุกคนก็ตามนี้ครับสำหรับโปรเจกต์ Rock Paper Scissors นั่นเองนะครับ โปรเจกต์ที่ 8 นะครับทุกคนก็คือ Movie App นะครับ ซึ่งตัวนี้ครับก็จะเหมือนกันเลยก็คือเราสามารถที่จะค้นหานะครับหนังนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นชื่อหนังแล้วก็จะมีโปสเตอร์ออกมานะครับ ซึ่งเราก็จะมีการทำงานกับ API เหมือนกันเหมือนกับโปรเจกต์ตัว GitHub Profile เลยนะครับ ก็จะคล้ายๆกันเลยนะครับ ก็มาดูนะครับ เดี๋ยวลองมา search หนังดูนะ อย่างเช่นผมจะ search หาเรื่อง car นะครับ กด enter ไปก็จะมีออกมาตามนี้เลยเห็นไหมฮะ เยอะเลยนะครับ โอเคนะฮะ ซึ่งถ้าเรา search นะครับ แล้วไม่เจอนะครับ ลองมาดูsearch มั่วๆดู ก็จะไม่มีอะไรปรากฏออกมานั่นเองนะครับ ก็จะเห็นว่านี่ครับเขาจะมีการใช้เป็นตัว API ตัวนี้นะครับ api.themoviedb.org นะครับ แล้วก็ในส่วนของโปสเตอร์หนังเนี่ยก็จะมีใช้อีกตัวหนึ่งจะเป็นตัวนี้นั่นเองนะครับผม โอเคนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Search API ตรงนี้เนี่ยจะมีการใช้หลายตัวเลยเห็นไหมนะครับ โอเคนะครับ ใครอยากเรียนรู้เนี่ยก็สามารถที่จะลองมานะครับ เขียนตามได้เลยนะตรงนี้ฮะ ทุกคนก็สามารถเอาไปประยุกต์ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ search หาไม่จำเป็นต้องเป็นหนังก็ได้นะครับ ลองดูโค้ดจากตามเนี่ยแล้วลองเอาไปอาจจะ search หาอะไรก็ตามนะครับ ที่เราต้องการได้นั่นเองนะครับผม โปรเจกต์ที่ 9 นะครับทุกคน โปรเจกต์นี้นะครับก็จะเป็นโปรเจกต์ที่มีชื่อว่า questions นะฮะ หรือว่าอีกชื่อหนึ่งก็คือ accordion นั่นเองนะครับ ก็มันจะเป็นคล้ายๆกับ fact นั่นแหละนะครับ ก็คือเราสามารถที่จะกดนะครับในการนี่ฮะกดและให้มันแสดงข้อมูลเพิ่มเติมออกมานะครับ ตรงเนี้ยก็สามารถเอาไปประยุกต์ใช้กับ Website ของเราได้นะครับ เป็นคำถามที่ลูกค้ามักจะถามบ่อยๆอะไรเงี้ยนะครับ ก็เราสามารถกดนะครับ แล้วก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยแสดงออกมาได้ตามนี้นั่นเองนะครับผมนี่นะฮะ มาถึงโปรเจกต์สุดท้ายนะครับทุกคนก็คือ lazy loading image นั่นเองนะครับ ตรงนี้คืออะไรนะครับ ก็มาดูกันนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูรูปภาพตรงนี้นะฮะ โอเคนะครับ รูปภาพตรงนี้ทุกคนจะเห็นว่ามันโหลดเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมนะครับ แต่ว่าถ้าเราลองเลื่อนลงมาดูรูปภาพด้านล่างนะครับ ทุกคนจะเห็นว่ามันจะมีการใช้ lazy load ก็คือรูปภาพเนี่ยมันจะมีการเบลอก่อน ก่อนที่มันจะเป็นรูปภาพที่ชัดแบบนี้นะครับ ก็คือการทำ lazy loading ให้กับรูปภาพนั่นเองนะครับเห็นไหมนะครับ นี่ฮะ ทุกคนจะเห็นว่ามันจะมีการเบลอก่อน แล้วก็ค่อยแบบ นี่ฮะ เป็นภาพชัดนั่นเองนะครับ นี่ครับ อันนี้คือการทำ lazy load ให้กับรูปภาพนั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับ ในการที่จะoptimize Website ของเราเนี่ยให้มันเร็วขึ้นนั่นเองนะครับ โอเค ตามนี้นะครับผมสำหรับวิดีโอนี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ทุกคนนะครับ ที่กำลังอยากจะฝึกฝนนะครับ ลองทำโปรเจกต์จริง ๆ ดูนะครับสำหรับใครที่อยากจะเป็น Front End นั่นเองนะครับ หากชอบวิดีโอนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ แล้วรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับ แล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ สำหรับใครนะครับที่ต้องการ support ช่องปฏิภาณphengpao นะครับ ตอนนี้เนี่ยทุกคนก็สามารถที่จะสมัครสมาชิกช่องได้แล้วนะครับ เพียงเดือนละ 35 บาทเท่านั้นนะครับ ก็จะเป็นส่วนช่วยเหลือเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยผลิตคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับผม ขอบคุณทุกคนที่ support และก็รับชมวิดีโอเสมอมานะครับ ยังไงผมก็จะผลิตเนื้อหาดีๆแบบนี้ต่อไปให้ทุกคนเนี่ยได้ศึกษากันนะครับผม แล้วเจอกันครับ